เฮ้ยเหรียญนี้ก็แถม ขอบคุณมากเลยที่แถมมา นี่นี่นี่ นะ ดูเหรียญแถมก่อน อันดับแรกของฟรีของฟรีดูของฟรีก่อน โอ้โห เยอะอยู่นะคะ เหรียญนี้ปกติเป็นน่ารับซื้อเนี่ยค่ะ เหรียญ5 บาทซีเรสนะคะ5 บาทซีเรสปกติรับซื้อเหรียญละ7 บาทเนี่ยค่ะเหรียญนี้นะคะ ปกติจะมีราคารับซื้อ7 บาท และอันนี้จะเป็น เออ มัน ไม่รู้ว่าประเทศอะไร50 50น่าจะเป็นยูโรเนาะ หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ มีดาวมีเดือน1519ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะอันนี้เขาเขียนมาเลยค่ะเนี่ยค่ะ FC เขาแถมฟรีขอบคุณมากค่ะโอ้โหน่ารักที่สุดเลยมีการแถมให้ป้านาถด้วย ค่ะ ป้านาถจะเก็บแยกไว้เนาะของแถมเขาแถมมาเราจะต้องไม่ขายเราจะต้องแยกเอาไว้ แยกไว้ต่างหาก เพราะเขาให้เรามาฟรีเอามาดูเหรียญ1 บาทกันค่ะ อ๋ออันนี้เขาจะรวมมาทั้งหมด35เหรียญเหรียญนี้จะเป็น35เหรียญจะเป็นในราคาเดียวกันค่ะเขาเข้าใจราคาไงคะเขาจึงได้แยกมา เนี่ยแหละค่ะติดตามป้านาถเป็นมานานๆหน่อยนะคะแล้วจะเข้าใจวิธีการขายจะสะดวกค่ะคุณก็จะคิดง่ายป้านาถก็จะง่ายนะคะจะไม่ต้องลำบากทั้งสองคนแหละทั้งผู้ขายผู้ซื้ออย่างเงี้ยคนนี้เขาเข้าใจเขารู้เลยว่าได้รับอะไรเท่าไหร่เขาก็ทำรายการมาเสร็จเรียบร้อยนะคะป้านาถก็เช็คเหรียญตามรายการที่เขาทำมาแค่นั้นครบจบโอนเงินเลยค่ะ อันนี้เหรียญซีเกมนะคะครั้ง ปี1970เขาจะมี2พศเนาะอันนี้1970กับ1966 1966ก็คือปี09 1970คือปี13นะคะใช่ไหมด้านหน้า13ป่ะ ใช่2513 1970ค่ะ รับซื้อเหรียญละ4 บาท เหรียญตราแผ่นดิน2505 2505ตราแผ่นดิน รับซื้อเหรียญละ4 บาทอันนี้เขาราคาเดียวกันเขารวมกันมาค่ะ นะคะ เหรียญซีเกมนะคะ รับซื้อเหรียญละ4 บาทเหรียญสำเร็จการศึกษาจบเส พระบรมจบเส รับซื้อเหรียญละ 4 บาทนะคะตาแผ่นดินบอกแล้วซีเกมบอกแล้ว สมเด็จย่า 1 บาทที่ระลึกนะคะ สมเด็จย่ารับซื้อเหรียญละ 4 บาทเนี่ยค่ะ บอกแล้วนะคะตาแผ่นดิน สถาปนาพระบรมรับซื้อเหรียญละ 4 บาท